ครับอยู่กับแท็กนะครับ84ตัว Channel นะครับเนาะ วันนี้เราจะมาผัดเนาะ ผัดเผ็ดนะครับเนาะ ผัดเผ็ดหมูนะครับเนาะกับไอเขาเรียกอะไรอะ เนี่ยเขาเรียกไอ้ไข่หลังเนาะหมักไข่หลังเนาะไข่หลังกับหมูนะครับหมูสามชั้นเนาะซอยซอยซอยหั่นหั่นเนาะ นะครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปผัดกันเลยเนี่ยครับ ล้างหมูกับล้างไอ้ หมักไข่หลังเนาะไข่หลังเนาะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเราก็มาซอยหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ครับนี่ครับใบกะเพราเราก็เด็ดเนาะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะ แล้วเราก็เอามาเด็ดเนาะนี่ครับเด็ดยอดมันเด็ดใบมันเนาะ เพื่อที่จะเอาไว้ใส่กับ ผัดเผ็ดหมูนะครับเนาะ ผัดเผ็ดหมักไข่หลังเนาะ โอเค ครับนี่ครับพริกเราเนาะพริกแกงเราเนาะก็มีพริกแห้งนะครับเนาะ แล้วก็ กระเทียมนะครับเนาะกระเทียมแล้วก็ เป็นไอ้ขมิ้นนะครับเนาะขมิ้นนิดนึงเนาะ ตำเนาะเอาแค่นี้พอเนาะเราก็ตำให้ใส่ขมิ้นให้มันเหลืองนะครับให้มันดับกลิ่นคาวนะครับ โอเคเราก็ตำประมาณนี้พอแล้วครับไม่ต้องถึงกับแหลกมากเนาะ ครับขนาดนี้ก็พอแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยเนาะวันนี้เราใช้เป็นไฟเตาถ่านเนาะอาจจะช้านิดนึงโอเค ครับเราก็นี่ครับเนาะ เอามันนะครับเนาะเอาน้ำมันหมูนะครับเนาะเราเอามาใส่กระทะเลยนะเพื่อที่จะเอาน้ำมันมันนะครับเนาะ เพราะว่าเราใช้เป็นหมูสามชั้นกับเนาะไข่หลังนะ เพราะว่า มันอาจจะมันเกินเนาะเราก็เอามาเคี่ยวเอาน้ำมันก่อนเนาะ โอเคก็ประมาณนี้ เคี่ยวเอาน้ำมันหมูก่อน เพื่อที่จะให้มันกรอบๆนะครับเนาะ ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเราก็ได้น้ำมันออกมาแล้วนะครับเนาะ นี่น้ำมันหมู เราก็เก็บไว้ทำกับข้าว มื้อต่อไปอีกได้เนาะ เอาไว้สำหรับผัดอะไรเนาะใส่น้ำมันนิดนึงเนาะ โอเคเดี๋ยวอีกสักนิดนึง ให้มันกรอบๆตรงนี้นิดนึงนะครับ ครับก็ประมาณนี้พอนะครับเดี๋ยวเราตักน้ำมันมานะ เนาะขนาดหน่อยเดียวนะครับนิดเดียวเราได้น้ำมันต้องเยอะนะครับนี่ครับ เนาะเอาไว้ผัดเอาไว้แกงเนาะรอบต่อไปโอเคประมาณนี้ ครับนี่ครับน้ำมันหมูเนาะ ก็ได้เยอะอยู่นะครับโอเคประมาณนี้ นะครับโอ้ยร้อน นะเอาไว้แกงเอาไว้ทำผัดอะไรต่อไปนะครับเนาะเมนูหน้า โอเคครับเราก็เกลี่ยเนาะกากหมูขึ้นโอเคเดี๋ยวใส่ตรงนี้เลยโอเค โอเค คั่วให้หอมนะครับ มา ครับใส่หมูกับ หมักไข่หลังลงไปนะครับ ครับนะครับ ครับเราก็เนาะ คนให้เข้ากันเลย โอเคมาปรุงกันเลย ประมาณนี้หน้าตา ครับรสดีนะครับนี่ครับเนาะประมาณนี้ ใส่ลงไปเลย ผงชูรสนะครับเนาะใส่หลายแซ่บหลายนะครับเนาะ โอเค น้ำตาลนะครับเนาะใส่ลงไปเลย โอเคน้ำปลานะครับ1ช้อนนะครับใส่ลงไปเลย ซอสปรุงรสนะครับ1ช้อนนะครับใส่ลงไป ครับน้ำมันหอยนะครับ1ช้อนใส่ลงไป เดี๋ยวใส่อีกเนาะใส่อีกนิดนึงครับใส่น้ำมันหอยประมาณช้อนครึ่งนะครับเนาะ โอเคใส่ลงไปเลย โอเคประมาณนี้ ครับเดี๋ยวเราใส่น้ำล้างครกนะครับเนาะใส่ลงไปเลย โอเคน้ำล้างครกเนาะที่ตำพริกแกงนะตำเครื่องแกงตำพริกกับกระเทียมเนาะ โอเค ผัด ก็เหมือนคล้ายๆเหมือนผัดกะเพรานะครับเนาะ ผัดกะเพรา หมูสามชั้นใส่ หมากไข่หลังเนาะไข่หลังเนาะ คนลาวเขาเอิ้นหมากไอ้ คนลาวเขาเอิ้นหมากไข่หลังเนาะ คนไทยเขาเรียกไตนะครับเนาะ ไต ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเรารอให้ ไตหมูกับ หมูสุกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ตามด้วยเนาะใบกะเพราลงไปเลย ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ ครับ เราก็คนอีกรอบหนึ่ง โอเคเดี๋ยวตามด้วยใบกะเพราเราเลย โอเคใส่ใบกะเพราเลยนะครับ โอเค ครับเดี๋ยวเราคนเลยนะครับเนาะ หอมใบกะเพรานะครับ เนาะ นี่ก็ใช้หมูกับเนาะรวมกันกับไอ้ ไตนะครับเนาะ คนลาวก็เอิ้นหมากไข่หลังเนาะ ก็ประมาณครึ่งโลนะครับเนาะเมนูนี้ เราไปซื้อเขาเนาะกินก็หลายบาท เรามาทำเองก็ไม่เท่าไหร่นะครับ โอเค ส่วนมากจะสู้แบบเราทำกินเองไม่ได้เนาะเพราะว่าเรารู้รสชาติ เราชอบอะไรเราก็ปรุงใส่ไป โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตักใส่จานไปรับประทานได้เลย โอเค ครับ โอเคใส่จาน จานเบลเลอร์เลยนะครับเนาะนี่ สุดยอดสุดยอด โอเคก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ฝากกด เนาะกดติดตามให้ด้วยนะครับกด Subscribe เนาะกดกระดิ่ง เนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปเนาะเวลาเราลงคลิปอะไรใหม่ๆนะครับก็นี่ครับหน้าตาเนาะ ผัดกะเพราเราเนาะ ใส่ ครับนี่ครับเนาะ จานเบลเลอร์เลยนะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับโอเค บ๊ายบายสวัสดีครับ